สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะพิกัดสวนตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ซอยรางสังกะสี 11 ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมต้นมะริดพันธุ์ไทย ไซส์นี้นะคะ ซึ่งออกลูกแล้วนะคะ ออกลูกชุดใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นการออกลูกครั้งที่2นะคะ ซึ่งลูกเต็มต้นเลยค่ะ ปีแรกที่ออกนะคะ คือปีที่แล้วนะคะ ปี 2565 นะคะ ปีนี้ก็ปี 2566 ก็เป็นปีที่ 2 ที่เขาออกนะคะ ซึ่งปีที่ 2 ปีที่ 3 นี้นะคะ ผลก็จะออกเยอะขึ้น แต่ว่าปีแรกเลยที่ออกก็จะออกไม่เยอะนะคะ อันนี้นะคะออกท่วมต้นเลยค่ะ สวยมากๆ ตอนนี้อายุประมาณ 5 ปี 5 ปีกว่าแล้วนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะลูกออกนะคะ ตั้งแต่ติดพื้นอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปถึงบนยอดเลยนะคะ ออกทั่วต้นนะคะ ออกคือ ทุกกิ่งเลยค่ะ ต้นนะคะ 5 ปีนะคะ ก็จะสูงประมาณนี้นะคะ แล้วก็แผ่กิ่งไม่ค่อยเยอะนะคะ พุ่มก็รอบตัว 3 เมตร 3 เมตร 50 นะคะ ส่วนผลก็จะมีเล็กใหญ่กลางค้ากันนะคะ ซึ่งต้นมะลิเราปลูกประมาณ 4-5 ปีจะเริ่มออกลูกนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมผลใกล้ๆนะคะ คือลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะผลนะคะ ซึ่งเป็นผลที่ยังไม่แก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณสีที่2นะคะ สีแรกเป็นสีเขียวนะคะ สีที่2ก็จะเป็นเหมือนเขียวน้ำตาล เขียวอมส้มหน่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วสีต่อไปจะเป็นสีเหลืองเลยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ส่วนมากที่จะร่วงก็จะเป็นสีแดงส้มนะคะ อันนี้นะคะเป็นผลมะริดซึ่งจะมีขนนะคะ ลักษณะคือขนกำมะหยี่นุ่มๆค่ะค่ะผลมะริดนะคะ ช่อหนึ่งก็จะออกหลายลูกค่ะ บางช่อนะคะ ลูกเดียวก็มี2ลูก3ลูก4ลูก5ลูกนะคะ สูงสุดที่ทางสวนเจอนะคะ ช่อหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ10ลูกค่ะ ซึ่ง10ลูกนะคะ บางช่อนะคะ10ลูกก็ลูกใหญ่ บางช่อ10ลูกก็จะมีเล็กใหญ่กลางค้ากันนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะออกใหม่ ซึ่งเขาจะออกไม่พร้อมกันนะคะ ไม่เป็นรุ่นนะคะ มีตลอดเลย อันนี้ออกก่อนนะคะ คือสีจะเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าอันนี้นะคะ คือสีเพิ่งออกนะคะค่ะ อันนี้ก็คือติดพื้นเลยนะคะ คือเกือบถึงดินเลยค่ะ อันนี้ช่อนี้ก็มีประมาณ 3-4 ลูกนะคะ คือลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมช่อที่ออกเกือบ10ลูกเลยนะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นช่อนี้นะคะ พวงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ9ลูกค่ะ แต่ว่าจะอยู่สูงหน่อยนะคะ อาจจะมองลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าจริงๆลูกใหญ่นะคะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะต้นนะคะ คือออกตั้งแต่ข้างล่างแบบนี้เลยค่ะ กิ่งแรกก็มีลูกเลยนะคะ ขอแค่ให้น้ำนะคะ เขาจะชอบชื้นๆค่ะ ถ้าดินดีน้ำดีบำรุงปุ๋ยเพิ่มนะคะ ต้นก็จะโตไวสวยแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อย่างทางสวนนะคะ ก็ใช้เป็นชีวภาพนะคะ แล้วก็หลักๆก็จะให้น้ำสม่ำเสมอนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจผลมะริดนะคะ อดใจรออีกนิดนะคะ เดี๋ยวยังไงทางสวนจะ ทยอยจัดส่งให้ตามคิวนะคะ ตอนนี้ผลกับเมล็ดคิวจะยาวนิดนึง แต่ต้นกล้าพร้อมจำหน่ายเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากได้ต้นกล้าไปปลูกนะคะ สามารถสอบถามมาทางเบอร์ 5551656 ได้นะคะ หรือว่าจะดูข้อมูลใน Facebook ต้นมะริดสวนตั้งสินได้นะคะ มีจัดส่งทั่วประเทศสวนเปิดเข้าชมทุกวันนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้ก็นำมาชมนะคะ ต้นมะริดพันธุ์ไทยที่สวนปลูกนะคะ สวัสดีค่ะ